สวัสดีค่ะ พบกับช่อง katin Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปเดินตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นที่เขาขายของขายเสื้อผ้า เวลาที่เดินอยู่นี่ประมาณ3 ทุ่มกว่านะคะ คนเดินน้อยมาก ส่วนมากจะมีแต่แม่ค้า ตลาดค่อนข้างเงียบ ถ้าไม่ใช่ช่วงเป็นโรคโควิด ผู้คนน่าจะมาเดินเที่ยวกันเยอะอยู่ ถ่ายไปทางไหนส่วนมากก็จะมีแต่แม่ค้า เจ้าของร้าน คนซื้อจะน้อยมาก ราคาเสื้อผ้าก็จะไม่ค่อยแพง แต่คนเดินมาซื้อสินค้าน้อยมาก เงียบเหงาเลยแหละ การที่เขาจะมาขายนี่ต้องมาจัดร้านตั้งร้านเพื่อที่จะได้ดึงดูดลูกค้าให้สนใจ ตั้งขายแล้วก็รอลูกค้าเข้ามาเลือกดูว่าถูกใจหรือเปล่า วนเวียนอยู่อย่างนี้ชีวิตแม่ค้า เดี๋ยวจะเดินถ่ายให้ไป ดูเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูนะคะ จะไม่ค่อยมีคน เดินเข้ามาซื้อ น้อยมาก ตลาดค่อนข้างเงียบเลย
ผมขึ้นมายกเลิกแบบไม่โฆษณาครับ เพราะลูกคุณหลอกล้อไม่มีสติ
ร้านไหนใหญ่ก็เวลาเก็บก็จะเหนื่อยหน่อย ตอนนี้เป็นเวลายามค่ำคืน ที่พิษณุโลกนะคะ ที่แม่น้ำน่าน มาเดินเที่ยวตลาดไนท์บาซ่าพิษณุโลก ด้านหลังตลาด ก็จะเป็น แม่น้ำน่านนะคะ จะมีแต่ร้านค้า คนเข้ามาเดินดูเข้ามา เลือกซื้อนี่ น้อยมากเลย นับคนได้เลย ยิ่งอยู่โซนนี้ยิ่งเงียบมากเลย ที่เดินถ่ายอยู่นี่เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าเองนะคะ เจ้าของร้านไม่มีคนก็จะมานั่งรวมกัน คุยเฮฮาสังสรรค์ เงียบมากเงียบจริงๆ แม่ค้าพ่อค้าก็เหมือนกับนั่งเฝ้าร้านเฉยๆ นั่งเฝ้าสินค้าเรา มีโอกาสได้ไปพิษณุโลกก็เลย ไปเก็บภาพบรรยากาศที่ตลาดไนท์บาซ่ามาให้ชม จังหวัดอื่นๆ ไม่รู้ว่าสภาพจะเงียบแบบนี้หรือเปล่า
อะไรส่องอะไร
อ๋อถ่ายมันเงียบเลยถ่าย
อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าตลาด ก็จะเงียบ ขาย ได้หรือไม่ได้ก็เตรียมเก็บร้านเก็บของ ใครร้านใหญ่ก็จะเหนื่อยกับการเก็บสินค้าหน่อย ได้เวลาเราก็จะเดินทางกลับที่พักกันแล้ว ชีวิตแต่ละคนก็ดิ้นรนกันต่อไป ถึงที่พักเรียบร้อย ช่วยเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่อง katin channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอเก็บภาพบรรยากาศ มาให้ชม เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ